ทีฮะแล้วต่อไปท่านอนุรักษ์ เชิญฮะท่านพิมพ์
ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันพิมพ์รพี พันธุ์วิชาติกุลค่ะ จะขอตั้งข้อสังเกตให้กับทีมอาชีวะนะคะ อาชีวะสร้างชาติก็จริงๆเพียงแต่ว่า เอ่อดิฉันมีข้อเสนอเรื่องของทวิภาคี ซึ่ง เอ่อเป็นข้อสังเกตแล้วเคยประสบประสบปัญหากับตัวเองนะคะฉันเชื่อว่าทวิภาคีจะสร้าง สร้างบุคลากรที่มีความสามารถโดยเฉพาะยิ่งภาคบริการที่ฉันทำอยู่นะคะเอ่อภาคทวิภาคี อย่างเช่นคนโรงแรมเนี่ยคนโรงแรมจะเก่งมาก แล้วคนที่จะมาสอนโรงแรมจะเก่งสู้คนโรงแรมไม่ได้ฉะนั้นการที่คุณพยายามที่จะเอาครูต่างๆไปสอน ครูโรงแรมไปสอนวิชา มันเก่งไม่เท่าคนโรงแรมจริงๆทวิภาคีมันมันทำทั้งสองอย่างคือหนึ่งให้ความรู้และสองช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในโรงแรมได้ แต่สำคัญที่สุดคือ เวลาคุณส่งนักเรียนไปเนี่ยคุณครูไม่ติดตามนักเรียน ส่งไปฝากเลี้ยง ฉะนั้นเด็กแทนที่จะได้รับเทคนิคดีๆ ได้รับคำสอนดีๆ แล้วก็ไม่รับการดูแล ฉะนั้นการประเมินผล มันไม่ดีเหมือนวิธีการวิธีการที่คิดนะคะดิฉันทำสมาคมโรงแรมเนี่ยลำบากมากถึงขนาดบางครั้งเด็กท้องก่อนวัยก็ไม่มีครูมาดูแลอันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะอาชีวะนะคะเป็นระบบทวิภาคีทั้งหมดแต่ดิฉันยังยืนยันว่าระบบทวิภาคีเป็นระบบที่ดีมากซึ่งซึ่งเราควรจะพัฒนาไปข้างหน้าเรื่อยๆอย่าทิ้งมันนะคะไปข้างหน้าดิฉันขอยืนยันเรื่องที่สองในงบครุภัณฑ์ขอโทษค่ะงบสิ่งก่อสร้างเนี่ย มันค่อนข้างจะเยอะอาจจะไม่สอดคล้องนะกับวันนี้ที่เราจะต้องการ ปัญหางบประมาณอาจจะต้องท่านอาจจะต้องไปโดนที่ข้างล่างที่บูรณาการแต่ฉันตั้งข้อสังเกตไว้ให้ก่อนนะคะแต่เดี๋ยวมีค่ะเรื่องของโรงแรมเนี่ยอย่าสร้างโรงแรมในโรงเรียน ประเทศไทยมีโรงแรมมหาศาลช่วยเอานักเรียนออกจากโรงเรียนไปทำงานที่โรงแรม เพราะว่าเมื่อท่านตั้งงบโรงแรมเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็จะตั้งกติกาปัญหาว่าห้ามสร้างนู่นสร้างนี่แล้วโรงเรียนอาชีวะหรือมหาจะมาของบที่จังหวัดค่ะ ของบทีวีของบลิฟต์แล้วเงินตรงนี้ก็สร้างการมันก็มีปัญหาในการจัดการเงินในระบบฉะนั้นประเทศไทยมีโรงแรมเหลือเฟือทั้งหมดทั้งประเทศเราแล้วกรุณาอย่าสร้างโรงแรมในโรงเรียนอีก เพราะสิ่งนี้สร้างปัญหาเงินที่มีในสมมติเก้าหลายร้อยล้านทำอย่างอื่นดีกว่านะคะอันนี้ดิฉันขอตั้งข้อสังเกตไว้และถ้ามีงบอย่างนี้จริงๆตรงไหนดิฉันขอให้บูรณาการอนุช่วยดูในรายละเอียดด้วยถ้าเราเป็นนโยบายได้จะดีมากนะคะโรงแรมมีเหลือเฟือและเด็กๆจะได้ทั้งเหมือน super double bonus ในการทั้งเรียนแล้วก็ทั้งในที่ที่ดีๆด้วยนะคะ เรื่องของสสวทค่ะดิฉันเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่เด็กๆนะคะด้วยความที่มีปัญหาเรื่อง math ค่ะ math โง่มากเรียนหนังสือก็ไม่ค่อยได้ถึงขนาดท่องจำตัวเลขไปสอบก็มีนะคะ ดิฉันทำดีเรื่องศิลป์แต่ว่าดิฉันค้นพบว่าทำไม เด็กๆถึงเรียน math ได้ไม่ดี แล้วก็การเรียน math ไม่ดีเนี่ยทำให้เด็กๆหนีไปเรียนศิลป์ พอหนีไปเรียนศิลป์ปุ๊บเนี่ยเราจะเด็กที่ไม่ค่อยมี logic มีแต่ปรัชญาแนวคิดบ้องบ้องว่าไป แต่ logic ตรรกะในการหนึ่งคูณหนึ่งเนี่ยตรรกะมันไปไม่ค่อยได้จึงกลับมาเรียน math ตอนโตนะคะ ฉะนั้นท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยเคยคุยเรื่องนี้ชัดเจนมากแล้วว่าการที่ให้เด็กเรียน math ที่ไม่ดีเนี่ยทำให้ logic ในการคิดของเด็กเนี่ยมันไม่ ไม่มีตรรกะที่ดีนะซึ่งขอสนับสนุน แล้วขอตั้งข้อสังเกตว่าเราน่าจะมีปัญหาในการทำหลักสูตร math มา สิบสอง ปีที่ผ่านมาเราถึงได้เด็กที่มีการ math น้อยลงไปเรื่อยๆ แล้วก็หลักการเรียน math ที่มันถดถอยลงนะคะดิฉันดีใจมากๆที่ท่านศาสตราจารย์เล่าให้ฟังว่ามีหลักสูตรใหม่ดิฉันก็รอดูและดิฉันหวังว่าหลักสูตรนี้จะดีมากพอแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำของเด็กไทยให้มีโอกาสได้ math ดีๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ